สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ Biosensor คอร์สเรียนชีววิทยาออนไลน์ครับ วันนี้อยู่ใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด ครับ วันนี้เราจะพามาดูการแบ่งเซลล์แบบ meiosis ในแอนิเมชันสามมิติกันฮะ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับ ต้อนรับน้องๆทุกๆคนเข้าสู่ Biosensor คอร์สเรียนชีววิทยาออนไลน์ครับ วันนี้อยู่ใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด ครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องราวของการแบ่งเซลล์แบบ meiosis นะครับ ในแอนิเมชันสามมิติกันนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ภาพภาพนี้นะ ภาพภาพนี้น้องจะเห็นว่ามีเด็กอยู่สามคนนะ แต่เด็กสามคนนี้ก็หน้าตาไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ไม่เหมือนกับพ่อแม่ของเขาด้วยนะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับมันเป็นผลมาจากกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองนะครับ ในเพศชายและเพศหญิงเนี่ยก็จะมีโครงสร้างในระบบสืบพันธุ์นะที่จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ถูกไหมครับ ถ้าเป็นในเพศชายก็เป็นอัณฑะ ถ้าเป็นในเพศหญิงก็จะเป็นรังไข่นะที่ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับ ถ้าเป็นในเพศชายเนี่ยนะครับ ในอัณฑะก็จะเกิดกระบวนการไมโอซิสเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ เซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้หรือเพศชายก็คือสเปิร์มนะ ถ้าเป็นในเพศหญิงก็จะเป็นเซลล์ไข่นั่นเองนะครับ ซึ่งกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ตรงนี้เป็นกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนั่นเองนะครับ อันนี้เขายกตัวอย่างในอัณฑะนะเขาซูมเข้าไปดูในหลอดสร้างอสุจิที่อยู่ในอัณฑะนะครับ ข้างในหลอดสร้างอสุจิก็จะมีกระบวนการสร้างอสุจิซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์อยู่นะครับ กระบวนการสร้างอสุจิตรงนี้จะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสซึ่งเริ่มต้นจากหนึ่งเซลล์นะแบ่งไมโอซิสหนึ่งครั้งได้เซลล์ลูกสี่เซลล์ และในไมโอซิสก็จะมีระยะย่อยๆก็คือไมโอซิสหนึ่งและก็ไมโอซิสสองซึ่งต่างจากไมโตซิสที่ว่าเริ่มจากหนึ่งเซลล์แบ่งไมโตซิสหนึ่งครั้งจะได้เซลล์ลูกแค่สองเซลล์ นะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบไปดูระหว่าง ไมโอซิสและไมโตซิสนะครับ นอกจากนี้ก็มีความแตกต่างอย่างมากมายนะครับ แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสกันนะครับ ในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี้ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยระยะย่อยๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อินเทอร์เฟสนะก็คือประกอบด้วย จี วัน S นะแล้วก็ จี ทู หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ไมโอซิสหนึ่งนะแล้วก็ไปที่ไซโตไคเนซิสก็คือแบ่งไซโตพลาซึมออกจากกันนะเข้าสู่ไมโอซิสสองต่อนะหลังจากนั้นก็ไซโตไคเนซิสอีกครั้งหนึ่งนะแล้วสุดท้ายก็จะได้เซลล์ลูกสี่เซลล์นั่นเองนะครับ ที่ระยะอินเทอร์เฟสของไมโอซิสเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับไมโตซิสเลยแหละนะครับ ระยะ จี วัน ก็มีการเตรียมนะออร์แกเนลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะระยะ S ก็มีการจำลอง ดี เอ็น เอ ขึ้นมาเป็นสองชุดนะสอง copy นะครับที่เหมือนกันนะครับ แล้วเจ้า เซ็นทริโอเนี่ยก็จำลองเป็น สอง ชุดนะมีการสร้างเส้นใย spindle fiber ออกมาใช่ไหมครับ ซึ่งคล้ายคลึงกับในไมโทซิสเลยนะครับออพอเราเริ่มเข้าสู่ไมโอซิสหนึ่งเนี่ย นะครับโดยเฉพาะในระยะ prophase หนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นโครโมโซมเป็นแท่งแล้วนะแต่เป็นแท่งที่ยังไม่ได้ขดแน่นมากก็ยังเป็นโครโมโซมที่ขายาวๆอยู่นะครับซึ่งในภาพนี้เป็นโครโมโซมที่ประกอบด้วยสอง sister chromatid หนึ่งโครโมโซมแต่มีสองโครมาติดนะครับแล้วบริเวณที่โครมาติดเนี่ยมันมาเชื่อมติดกันนะบริเวณที่มันเชื่อมติดกันตรงนั้นเราเรียกว่าเซนโทรเมียร์นั่นเองนะครับซึ่งตรงเซนโทรเมียร์ก็จะมีโปรตีนก้อนเขียวๆอยู่นะครับในภาพนี้เขาแสดงด้วยสีเขียวก็คือโปรตีนที่ชื่อว่า kinetochore นั่นเอง นะครับ ซึ่ง ในระยะ prophase หนึ่งเนี่ยโครโมโซมมันก็จะกระจัดกระจายอยู่นะไม่เป็นระเบียบสักเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ prophase หนึ่งเนี่ยนะข้อสอบมันก็จะชอบถามนะครับระยะที่มีความสำคัญนะมีกระบวนการหลายอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าใน prophase หนึ่งเนี่ยจะมีการเข้าคู่กัน ของคู่ homologous chromosome ของโครโมโซมคู่เหมือนนะครับกระบวนการนั้นเนี่ยเราเรียกว่า synapsis คือการที่คู่ homologous chromosome เนี่ยนะมันมาแนบชิดกันแบบนี้นะครับเราเรียกว่า synapsis นะครับซึ่งมันจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า crossing over เกิดขึ้นนะ crossing over ก็คือการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครมาติด ของคู่ homologous chromosome นะอย่างเช่นในภาพนี้เห็นนะสีม่วงกับสีฟ้านี่มันเป็นการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกัน นะ กระบวนการนี้เรียกว่า crossing over นะครับอ่าอย่างนี้นะครับหลังจากนั้น nuclear envelope หรือ เยื่อหุ้มนิวเคลียสก็เริ่มสลายจางหายไปนะแล้วเจ้าเซนทริโอเนี่ยนะก็เริ่มเคลื่อนที่แยกออกไปนะที่คนละขั้วของเซลล์นะมีการสร้างเส้นใยพวก spindle ไฟ spindle fiber อะไรต่างๆออกมานะแล้วก็ไปเกาะตรง kinetochore นะครับ ตรงเซนโทรเมียร์นะแล้วก็ ดึงโยกกันไปโยกกันมานะครับจนสุดท้ายเนี่ยนะอ๋อแต่ลืมไปอันนี้มันจะมีระยะย่อยอยู่นะบางทีบางตำราเนี่ยเขาอาจจะ แบ่งระยะย่อยคือมี pro metaphase หนึ่งด้วย pro metaphase ก็คือก่อน metaphase หนึ่ง นะครับ ซึ่งระยะนี้เนี่ยเจ้า spindle fiber เนี่ยก็จะไปจับกับ kinetochore ตรงเซนโทรเมียร์นะครับแต่มันต่างกันนะถ้าเป็นในไมโทซิสเนี่ยนะ มันจะจับกับ kinetochore ของแต่ละโครมาติดเพื่อที่จะเป็นการแยก sister chromatid จำได้ไหมในไมโทซิสมันเป็นการแยก sister chromatid นะครับแต่ถ้าเป็นในไมโอซิสด้านซ้ายเนี่ย นะครับ spindle fiber นะฟากหนึ่งเนี่ยก็เกาะกับไอโครโมโซมแท่งสีม่วงนะอีก spindle fiber หนึ่งก็ไปเกาะกับไอโครโมโซมสีฟ้าที่อยู่ด้านหลังนะฮะ อ่านี่คือระยะ prometaphase หนึ่งซึ่งบางทีก็อาจจะซอยย่อยมาอ่า หรือบางทีก็อาจจะไม่ได้พูดถึงนะเพราะเป็นระยะที่ เอ่อเกิดแป๊บเดียวแล้วก็มักจะพูดข้ามไป มันคือมันต่อเนื่องกันนะ อ่า หลังจากนั้นพอ prometaphase ปั๊บก็จะเข้าสู่ระยะ metaphase หนึ่ง metaphase หนึ่งเนี่ยนะ ลักษณะที่เห็นชัดเจนก็คือโครโมโซมเนี่ยนะก็จะมาเรียงที่แนวกึ่งกลางเซลล์ นะครับแต่ว่า metaphase หนึ่งก็แตกต่างจาก metaphase เฉยๆของไมโทซิสถูกไหมครับพอ metaphase หนึ่งเราจะเห็นว่าโครโมโซมเนี่ยมันอยู่เป็นคู่ เนี่ยมันอยู่เป็นคู่นะครับอ่าซึ่งต่างจาก metaphase ของไมโทซิสที่โครโมโซมมันไม่ได้เข้าคู่กัน นะครับอ่า นอกจากนี้ที่ metaphase หนึ่งเนี่ยก็มีความสำคัญก็คือ มันอาจจะมีการจัดเรียงของโครโมโซมนะได้หลากหลายรูปแบบนะครับอ่าอย่างเช่นในภาพนี้เนี่ย โครโมโซมคู่ที่หนึ่งอยู่ด้านบนสุดคู่ที่สองนะคู่ที่สามนะครับอย่างเช่นไอโครโมโซมคู่ที่หนึ่งตรงเนี้ยนะโครโมโซมทั้งสองเนี่ยที่มันมาเข้าคู่กันเนี่ยมันอาจจะสลับด้านกันก็ได้ไอแท่งสีม่วงอยู่ด้านซ้ายไอแท่งสีฟ้าอยู่ด้านขวา หรือ แท่งสีฟ้าอาจจะอยู่ด้านซ้ายไอแท่งสีม่วงอาจจะอยู่ด้านขวาก็ได้นะมันเกิดการจัดเรียงที่หลากหลายรูปแบบขึ้นนะถ้าใครได้เรียนในพันธุศาสตร์ม สี่ เทอมสองแล้วเนี่ยนะตรงนี้ก็จะเรียกว่า law of independent assortment นะครับอ่าซึ่งเป็นกฎข้อที่สองของเมนเดลนะครับอ่าหลังจากนั้นเข้าสู่ระยะ anaphase นะเข้าสู่ระยะ anaphase หนึ่งนะเอาหนึ่งมาด้วยนะเพราะว่า เป็นการบ่งบอกถึงการแบ่งเซลล์แบบ meiosis นะครับอ่า anaphase หนึ่งก็จะแยกนะ แยกคู่ homologous โครโมโซมออกจากกันนะซึ่งต่างจากไมโทซิสเนาะเพราะไมโทซิสเนี่ยมันเป็นการแยก sister chromatid นะไม่เหมือนกันนะครับอ่า ไอโครโมโซมทั้งสามแท่งก็ไปด้านซ้ายอีกสามแท่งก็ไปด้านขวานะน้องจะเห็นว่า ด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นฟ้าม่วงฟ้า นะ หรือ มันก็ขึ้นกับ metaphase หนึ่งนะถ้า metaphase หนึ่งไอโครโมโซมคู่ตรงกลางมันสลับกันมันอาจจะเป็นฟ้าฟ้าฟ้าก็ได้ ถูกไหมอ่าหรืออาจจะเป็นม่วงฟ้าม่วงอย่างนี้ก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่า metaphase หนึ่งเนี่ยน้องนึกว่ามันเป็นสามมิตินะนึกให้มันออกเป็นสามมิติมันอาจจะไปอยู่ด้านไหนก็ได้ด้านใดด้านหนึ่งนะไม่แน่ไม่นอนนะอ่าตรงนี้เขาเรียกว่า law of independent assortment การ รวมกลุ่มอย่างอิสระนะ ของโครโมโซมเพื่อที่จะ ไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ต่างๆนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็ไซโตไคเนซิสนะแบ่งไซโตพลาซึมออกจากกันนะก็แล้วแต่เซลล์บางเซลล์มันอาจจะไม่ได้แบ่งขาดหลุดออกจากกันก็ได้แต่บางเซลล์ก็แบ่งหลุดออกจากกันนะ หลังจากนั้นนะครับอ่ามันก็จะเข้าสู่ meiosis สองต่อเลย ก็คือก็จะมีระยะย่อยต่างๆก็คือเข้า prophase สองเลยนะ prophase สองก็อ่าเหมือนเดิมก็มีไอ เจ้า centriole นะสร้าง spindle fiber อะไรต่างๆออกมานะครับอ่าเริ่มเห็นเป็นแท่งโครโมโซมชัดเจนขึ้นนะครับอ่าโครโมโซมก็ ไอ้เจ้า spindle fiber ก็มีการไปจับกับตรง kinetochore นะครับอ่าต่างๆนะครับเข้าสู่ prometaphase สอง ต่อนะเหมือนเดิมเลย โครโมโซมก็เริ่มเคลื่อนมาที่แนวกึ่งกลางก็เป็น metaphase สองอ่าแล้วก็ metaphase สอง ก็ต่างกับ metaphase หนึ่งถูกไหมฮะอ่าเพราะ metaphase สองเนี่ยมันไม่ได้เข้าคู่ homologous โครโมโซมแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่ anaphase สอง anaphase สอง ก็เป็นการแยกแยกอะไร แยก sister chromatid นะซึ่งในการแบ่งแบบ meiosis เนี่ยจะคล้ายคลึงกับ mitosis เลยนะคล้ายคลึงกันเลยนะเพราะว่าระยะ anaphase สองเนี่ยมันเป็นการแยก sister chromatid คล้ายๆกับ mitosis เลยเห็นไหมอ่าหลังจากนั้นก็เข้าสู่ telophase สองนะอ่าแล้วก็ cytokinesis นะแบ่งไซโตพลาซึมนะแยกออกจากกันนะได้เป็น สี่ เซลล์นะครับเพราะนั้นสรุปว่าเริ่มจากเซลล์ตั้งต้น หนึ่ง เซลล์เนี่ยแบ่งไมโอซิสหนึ่งครั้ง จะได้เซลล์ลูก สี่ เซลล์ไอ้คำว่าแบ่งไมโอซิสหนึ่งครั้งเนี่ยคือประกอบด้วยไมโอซิสหนึ่งและไมโอซิสสองถูกไหมครับอ่าอย่างนี้นะอย่างเช่นในกรณีของมนุษย์เนี่ยนะถ้าเป็นเซลล์ร่างกายปกติก็จะ สอง เอ็น เท่ากับ สี่สิบหกถูกไหมครับมีโครโมโซม สี่สิบหก แท่ง แต่ในเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยอย่างเช่นสเปิร์มและเซลล์ไข่เนี่ยจะมีโครโมโซมแค่ ยี่สิบสาม แท่งนะ N เท่ากับ ยี่สิบสาม นะครับอ่าเมื่อเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้สเปิร์มมารวมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คือเซลล์ไข่นะมาปฏิสนธิกันกระบวนการ fertilization ก็จะได้เป็นเซลล์ตั้งต้นนะที่จะเติบโตไปเป็นตัวอ่อนนะหรือว่าเป็นทารกนะเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมานะก็จะเป็น สอง เอ็น เท่ากับ สี่สิบหก อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับอ่าเราก็จะเห็นว่าเด็กทั้ง สาม คนนี้นะหน้าตาลักษณะก็แตกต่างกันออกไปนะซึ่งก็ไม่ได้เหมือนกับพ่อแม่ของเขาเลย ซึ่งมันเป็นผลจากอะไรสรุปแล้วคือมันเป็นผลจากการแบ่งเซลล์ระยะ prophase หนึ่งนั่นเองนะเพราะว่าระยะ prophase หนึ่งเนี้ยมีกระบวนการ crossing over เกิดขึ้น มีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครโมโซมนะครับชิ้นส่วนโครโมโซมแลกเปลี่ยนกัน นอกจากนี้นะครับนอกจาก crossing over ใน prophase หนึ่งแล้วก็เป็นผลมาจากระยะ metaphase หนึ่งด้วยนะเพราะว่า metaphase หนึ่งเนี่ยโครโมโซมมันอาจจะเข้าคู่กันได้หลากหลายรูปแบบนะมันอาจจะมีการสลับกันก็ได้เพราะว่าในเซลล์มันเป็นสามมิตินี่นะฮะอาจจะสลับกันก็ได้ทำให้เกิดการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไปหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นนี้อย่างเช่นในภาพนี้คือแตกต่างกันออกไป สี่ แบบนะเซลล์สืบพันธุ์ก็แตกต่างกันออกไปนะครับนอกจากนี้เนี่ยในอย่างเช่นในมนุษย์เนี่ยในมนุษย์ก็จะมีโครโมโซม ยี่สิบสาม คู่นึกออกไหมพอยิ่งมีโครโมโซมจำนวนมากขึ้น มันก็อาจจะยิ่งมีการ crossing over มากขึ้นรวมทั้งมีการจัดเรียงของโครโมโซมได้หลากหลายรูปแบบขึ้น เพราะนั้นเซลล์สืบพันธุ์ก็เลยมีหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ เพราะนั้นเด็กที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เลยมีหน้าตาที่ไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้เหมือนพ่อแม่ของเขานะครับอันเป็นผลจากอะไรจาก crossing over ใน prophase หนึ่งจาก Law of Independent Assortment ในระยะ Metaphase หนึ่งนะต่างๆเหล่านี้รวมทั้งการมีจำนวนโครโมโซมมากมายก็ ส่งผลให้นะครับเซลล์สืบพันธุ์มันมีความหลากหลายออกไปด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ส่งผลให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า genetic variation หรือความแปรผันทางพันธุกรรมนั่นเอง นะครับ วันนี้เอาเรื่องราวของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสแบบคร่าวๆมาฝากกัน นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจของเรานะครับ Biosensor คอร์สเรียนชีววิทยาออนไลน์นะครับรวมทั้งเรามีคอร์สเรียนชีววิทยาออนไลน์มากมายนะครับเข้าไปดูได้นะครับในเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท ไบโอเซนเซอร์ติวเตอร์ ดอท คอม นะครับอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube Channel ของเรานะครับ Biosensor tutor จะได้ไม่พลาดวิดีโอ อี พี ใหม่ๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ